สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำนัดเรสนะ วันนี้เราอยู่บน isuzu d-max นะครับไปหลอกล่อพี่เจ้าของรถมาจากพัทยานะพี่ก็ลูกค้าประจำผมเนี่ยเดี๋ยวที่แล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัยพี่ก็ไปรอบนะ ไปตามดูได้นะครับคลิปเปลี่ยนพวงมาลัยรถ isuzu d-max X Series มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะX Series พอดีพี่ก็เปลี่ยนรถแล้ว วันนี้นี่ครับมาให้ผมติดกล้องให้ไอติดไอ้นี่ให้สายปลดล็อกจอ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้นะ สายผมติดตั้งสายปลดล็อกจอให้เพราะว่ารถเนี่ย เดี๋ยวพอเราขับไปแล้วอ่ะจอมันจะตัด เนี่ยถ้าปลดเบรกมือปุ๊บจอมันก็จะตัดแล้ว แต่ตอนเนี้ยไม่ตัดแล้วเดี๋ยวเราขยับรถเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก่อนอื่น ผมจะทำให้ต่อให้วิทยุอ่ะมันเข้ากับโทรศัพท์ได้ก่อน เป็นแบบผ่านMirror Link นะครับ ให้ภาพบนโทรศัพท์ขึ้นบนจอได้ จอไว้ดูอย่างเดียวนะ แต่ว่าเล่นไม่ได้นะ เวลาเราจะใช้อะไรเราต้อง control ผ่านโทรศัพท์นะครับอ่ะนี่กดมาที่ตรงนี้นะ นี่มี Miracast เห็นไหมครับ เปิด Miracast ไว้อ่ะพี่ปลดล็อกโทรศัพท์หน่อยครับ พอปลดล็อกโทรศัพท์มานะครับ อันนี้เป็น Oppo นะ ดึงลงนะ แล้วดึงลงอีกทีหนึ่งนี่เลย สะท้อนภาพหน้าจอนะ กดเปิดครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพอกดทีแรกอ่ะมันอาจจะเยอะหน่อย มันจะแบบคานู่นคานี่เยอะแยะไปหมดนะ แต่เนี่ย พอตั้งค่าปุ๊บ พอมันบอกให้เรากดอะไร แล้วก็กดยอมรับไปเรื่อยๆนะนี่ค้นหาอุปกรณ์แสดงผล นี่ค้นหาอุปกรณ์ นี่ Car Audio ครับ เห็นไหมเริ่มเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวภาพมันก็จะขึ้นมานู้นโอเคนี่มาแล้วกดตกลง เห็นไหมกำลังเชื่อมต่อนี่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวภาพจากโทรศัพท์มันจะไปขึ้นตรงนู้นโอเคกดยินยอม เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ภาพขึ้นแล้วนะอาจจะมองไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมจะเปิด YouTube นะ บนโทรศัพท์เครื่องนี้นะ ไหนเอ่ย เราไม่ใช่เจ้าของรถ เราไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์นะ โอเคเดี๋ยวเปิดแต่ผมจะไม่เปิดเสียงนะเพราะเดี๋ยวเสียงเข้าเดี๋ยวผมจะโดนลิขสิทธิ์ให้ฟังนิดนึงให้มันมีเสียงกันเปิดเสียงในเครื่องด้วย นี่เปิดเสียงในนี้ เปิดเสียงในโทรศัพท์ให้ดังนะ แล้วก็เนี่ย เปิดที่นี่ช่วย โอเคนะได้ยินเสียงนะ ผมเบาเสียงนะ โอเค เบาเสียงเบาเสียงในรถ เบาเสียงในรถนะ ขยายหน้าจอเดี๋ยวจะขาตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ขยายให้มันเต็มหน้าจออ๋อติดโฆษณาแบบนึง โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ดีนะเวลามัน mirror ปุ๊บจอมันจะดับด้วยมันก็จะประหยัดแบต นี่พอขยายหน้าจอปุ๊บเต็มหน้าจอแล้วเห็นไหมพี่ลองขับรถกัน โอเคครับไปเนี่ยปกติอะพอ ปลดเบรกมือลงจอมันจะดับแล้วจอมันจะขึ้นบอกว่าห้ามขับเนี่ยตอนนี้ใช้ได้แล้ว เห็นไหมครับเนี่ยพี่เขาขับรถ ออกมาเนี่ยจอไม่ดับแล้ว เสียงก็มีอยู่นะเนี่ย อึ๊บคาดเบลก่อน อึ๊บ อ่ะเงียบละ เป็นไง ตัดหน้าจอนะครับก็ได้นะ Mirror Link ได้แต่ว่าถ้าเป็น iPhone นะภาพเวลาขับรถ YouTube ดูไม่ได้นะ เท่าที่รู้นะว่าดู YouTube มันดูไม่ได้นะมันต้องต่อผ่านสายด้วยผ่านไอ อะไรนะไอ อะไรของมันอะ Apple CarPlay อะนะอันนี้ผมมาลองให้ดูนะเดี๋ยวพี่ขับกลับร้านเลยก็ได้ครับ จะไปวนเล่นรอบนึงก่อนก็ได้นะ คันเร่งไฟฟ้ามีนะลองได้นะ
ใส่ของ ECU แล้ว
เอาใส่มาแล้ว
ช้า
อดขาย
ช้า
<laughs> อดขาย
โทรถามช้าเกินไป
นี่ผมมารีวิวให้ดูประมาณนี้วิธีการเชื่อมโทรศัพท์เข้าวิทยุนะแล้วก็ ปลั๊กปลดล็อกหน้าจอนะครับขณะขับรถนะประมาณนี้ครับ